ค่ะชื่อจีนก้าวแก้วสินธรรมดลนะคะ ก็
ครับ
เอ่ออยู่ Five Star ค่ะ
อยู่ Five Star สิครับไม่งั้นจะมาทำไมล่ะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ มาพาเยี่ยว
เล่นเรื่องอะไรมาบ้างนะครับจีน
เล่นเรื่อง Before Valentine อันหนึ่งคิดถึงเป็นอย่างยิ่งแล้วก็บุญชูจะอยู่ในใจเสมอค่ะ
อืมครับผมวันนี้มาทำอะไรที่สวนสยามกันครับ
ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวค่ะ เพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับของ Five Star มาเที่ยวกิจกรรม Five Club Outing Number One นะคะ พามาเที่ยวสวนสนุกนั่นแหละ
ครับ
เพื่อที่จะมาเล่นเครื่องเล่นค่ะ
อืม
คงไม่ได้มาว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อ
เออแต่ที่นี่ก็มีที่นี่มีสระว่ายน้ำ
ไม่ได้มี ทะเลกรุงเทพอย่างนี้
ใช่
ไม่ได้มานานคือไม่รู้เลยนะครับว่ามีสวนสนุกอย่างนี้แล้วด้วย
เออ ผ่านมากี่ปีแล้ว
ก็น่าจะสองสามปียังเด็กอยู่
อ๋อยังเด็กอยู่
อันหนึ่งเกลียดเธอแล้วนะ
<laughs> ค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะขอวันนี้ขอตามจีนมาเรื่อยๆแล้วกัน
เออ โอเค ก็ได้อยู่บนพื้นดินนั่นแหละค่ะ ไม่ต้องบินไปไหน
ครับ จีนไปเล่นบัตรไง
เขาเขาเลิกแล้วเขาเลิกแล้ว
อ่าเดี๋ยวตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับวันนี้
ค่ะ
Wir kennen uns seit vielen Jahren, als wir fast noch Kinder waren. Wir haben zusammen getanzt, gelacht, dass es so kommt, hätte ich nie gedacht. Die gute Freunde wissen alle Zeit, doch gestern Nacht waren wir zu zweit. Ich sah dich an, die war klar. Oh,
ก็ เดี๋ยวเครื่องเล่นต่อไปนะครับเราจะพาคุณไปเล่น Giant Drop นะ เดี๋ยวขึ้นไปเล่นกันจะมันขนาดไหนพร้อมไหม โอ้โห ถ้าพร้อมแล้วไป ลงไง ลงไง
สวยแล้ว
อ้า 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 โอ้โห นี่เป็นการเซ็ตผมสไตล์สวนสยามนะ หัวฟูกันมากเลยทีเดียว อันนี้คือผมธรรมชาติ
Come on, you have to get onto the
อะไร
เป็นอะไรยังไม่ขึ้นเลย
ยังเหรอ
ยัง
กลัว ถ้ากลัวจะบอกนะจีนไม่กลัว
ชิวๆเพราะยังอยู่ข้างบนยังอยู่ข้างล่างอยู่
เหรอแสดงว่าไม่กลัว
ก็กลัวฮะก็กลัวฮะ
งั้น เราให้เขามาเล่นกันไหมคนรอแถวเยอะมากจริงๆฝรั่งรอแล้วด้วย
ก็ดีค่ะ เรามาเฟกเล่นๆแต่เราแกะไม่ออกว่า
เฟกนะ
เอาออกให้ด้วย
และนี่ก็คือบรรยากาศคร่าวๆของกิจกรรมในวันนี้นะครับ นี่แค่คร่าวๆนะครับ ยังไม่หมด แต่ว่าตอนนี้ต้องเบรกแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวแทนแล้วก็ M Star พาเที่ยวจะกลับมาสนุกกันต่อแน่นอนนะครับ แต่ว่าตอนนี้ ต้องเล่นจริงๆเหรอครับเอ่อ โอ้ยงานไปเข้าไปเล่นบ้านผีกัน แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกับแอนต่อครับ ไม่เล่นได้ไหมอะ
I know it's hard for you to understand what I'm going through, but now I sit here to remind myself you're always dressed to kill, and you feel like you owe it to the world, but you.